บู๊กบพี่น้อง ปาด นี่มันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย วันนี้พามาดูกบนะจ๊ะ นี่กบแม่พันธุ์นะคะ อันนี้แม่พันธุ์นะ เห็นไหม นี่นะคะ ให้ดูบริเวณเลี้ยงนะคะ รอบๆ อันนี้คือเริ่มจะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าขายออกไปหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีลูกออดแล้วนะคะ เหลือแต่แม่พันธุ์แล้วนะคะ นี่ค่ะ เหลือก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ นี่ก็ประมาณ 3 เดือนนะคะ 3-4 เดือนประมาณนี้นะคะ คือเหลืออันนี้คือชุดสุดท้ายนะคะ ก็ทยอยขายอยู่เรื่อยนะคะ มีคนมาซื้อก็ขายนะคะ แต่ถ้าเอาออกไปขายก็วันเดียวหมด <laughs> อันนี้คือก็ไม่เอาออกไปขายนะคะ ก็ใครมาซื้อก็ขายนะคะ กิโลละ 100 นะคะ เนี่ยที่เขาไว้แม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์ นี่คือแม่พันธุ์ที่เขาคัดออกมานะคะ ก็คัดออกมาไว้แบบนี้นะคะ ก็ขายบ้างคัดไว้บ้างนะคะ ถ้ามีคนมาซื้อก็ขายนะคะ เพราะว่าแม่พันธุ์ก็คนต้องการเยอะเหมือนกันนะคะ นู่นเห็นไหมคะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถามว่าคนเลี้ยงกินไหมไม่กินนะคะ <laughs> ไม่มีใครกินสักคนนะคะ พ่อก็ไม่กินแม่ก็ไม่กินนะ แต่แฟนกินค่ะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ก็เห็นแล้วก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ดูสิพี่น้อง โอ้โห อันนี้คือแม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์เยอะมาก ปีนี้เขาคัดไว้เยอะมากนะคะ เพราะว่า คนต้องการเยอะนะคะ แม่พันธุ์นะ แม่พันธุ์ต้องใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ไปดู อันอื่นกันค่ะ อันนี้ก็ใช่หมดเลยนะคะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ นี่ก็คัดแยกออกแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม เขาอยู่ในป่าผักบุ้ง นู่นนะคะ เต็มเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆนั่นนะ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ นู่นน่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เต็มเลยนะคะนั่น โอ้ เยอะมากๆ มันมืดไปหน่อยนะคะ กำลังพักผ่อนกันอยู่ พักผ่อนกันอยู่นู่นน่ะเต็มเลย เดี๋ยวไปหาเอาไม้มา แกล้งกันนะ <laughs> เยอะมากเลยอะดูสิ เห็นไหมอะเพื่อนๆ แต่ไม่กล้าเข้าไปนะ ดูสิ โอ้โห <laughs> ข้างล่างโน้นเป็นป่าผักบุ้งนะคะ แล้วก็ ปลาดุกนะคะ ปลาดุกกำลังตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เลี้ยงปลาดุกด้วยนะคะ อ๊อบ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  บูกบพี่น้อง ปาด นี่มันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะเนี่ย เยอะมากมาย โอ้โห โอ้โห เล่นน้ำกันใหญ่ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ